ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2557 ก่อนอื่นขอโมทนากับสามเณรีใหม่นะคะ 3 รูปก็คือหลวงพี่ ธรรมภาวิตา ธรรมวิชา ชอช้าง 2 ตัวนะคะ ธรรมสุทัสสา ยอดฉลองบาทเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเป็นการทอดพระป่าของลูกเณร3 คน ยอดอยู่ที่ 24,770 ดร.กาญจนาหลวงแม่ขอสัก 800 ได้ไหมคะนะคะ ขอให้เติมเต็มเป็น 25,570 2557 ให้ลงตัวปีนี้นะคะ ให้ลงตัวปีนี้จะได้จำได้ว่าเราทำบุญด้วยกัน 25570 นะคะ อธิบายนิดนึงเพราะว่ามีญาติโยมใหม่หลายคนนะคะที่ไม่เคยมาวัดเรา ประการแรกก็คือเวลาที่คุณโยมเข้ามาเนี่ย เอาที่วัดนี้ทำไมบูชาพรหมล่ะ เข้ามาทันทีนะคะ ถ้าเข้าทางประตูหน้าเนี่ยจะเห็นพระพรหม จะเล่าเท้าความไปกับที่อาจารย์มันตรัตน์อาราธนาธรรมเมื่อกี้นี้ การอาราธนาธรรมเนี่ยเราจะเท้าความไปถึงเหตุการณ์สมัยเมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ใหม่ๆกำลังลังเลว่าควรจะสอนธรรมะหรือไม่สอนธรรมะ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น สุขุมลึกซึ้งมากเลย ถ้าหากว่าสอนไปแล้วเนี่ยญาติโยมจะเข้าใจไหมนะคะกำลังลังเลว่าจะสอนดีหรือไม่สอนดี ในอรรถกถา เล่าถึงว่ามีท้าวมหาพรหมลงมา ท้าวมหาพรหมองค์นี้ชื่อสหัมปติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ขึ้นอาราธนาธรรมจึงขึ้นว่าพรหมาจโลกา ทิปติสหัมปติ ย้อนไปนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น reenactment ก็คือย้อนไปสมัยที่พระพุทธเจ้ากำลังลังเลว่าจะสอนหรือไม่สอน ท้าวมหาพรหมลงมาทูลขอ ว่าขอให้สอนเถิด เปรียบมนุษย์นะคะ มนุษย์เนี่ยว่าเหมือนดอกบัว สี่เหล่า ในอรรถกถาว่าสี่เหล่านะคะ ในพระไตรปิฎกพูดถึงสามเหล่า ก็คือว่าคนเราเนี่ยมันมีหลายชั้น แน่นอนที่สุดบางชั้นเนี่ยจะ ไม่ได้ประโยชน์จากการสอนของพระพุทธเจ้า แต่จะมีบางชั้นที่ได้ประโยชน์โดยตรง เปรียบเหมือนดอกบัวที่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้ว รอเพียงไออุ่นจากแสงแดดก็จะบานนะคะ ก็จะบาน มนุษย์เรานะคะ ผู้ที่มีธุลีในตาน้อย ภาษาพระบาลีนะคะ พูดอย่างนี้ว่าผู้ที่มีธุลีในตาน้อย สามารถที่จะรู้แจ้งบรรลุธรรมได้นะคะ ขอให้พระพุทธองค์ได้สอนเถิด อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อประโยชน์ของผู้ที่เป็นดอกบัวชั้นที่พร้อมที่จะบาน พระพุทธเจ้ารับคำเชิญของท้าวมหาพรหม เราจึงมีพระธรรมตกทอดมาถึงเราจนบัดนี้นะคะท้าวมหาพรหมรับ ตรงนี้เราไม่ค่อยรู้นะตรงนี้เราไม่ค่อยรู้กันท้าวมหาพรหมรับว่า จะเป็นผู้ปกป้องพระศาสนาจึงเป็นธรรมบาล Dharma Protector นะคะท้าวมหาพรหมรับปากว่าจะเป็น Dharma Protector ในลักษณะนี้เราจึงมีรูปเคารพของท่านไม่ใช่ในฐานะที่ท่านเป็น one of the Hindu gods นะคะไม่ใช่เป็นเทพเจ้าของฮินดูแต่เป็นผู้ที่เราควรจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อท่านเพราะว่า มีท่านใช่ไหมที่ได้ขอพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมนะคะเราจึงมีธรรมะสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะอันนั้นเล่าบริบทให้ฟังนิดนึงสำหรับคุณโยมที่มาครั้งแรกจะนึกว่าเอาวัดนี้ทำไมไปบูชาวัดนี้จะเป็นวัดฮินดูละมั้งนะคะบูชาเทพเจ้าฮินดูไม่ใช่นะคะบูชาพระพรหมในฐานะนี้นะคะทีนี้มาถึงประเด็นที่สองก็คือการรับไตรสรณาคมเป็นประเด็นที่หลวงแม่ไม่เคยอธิบายมาก่อนคุณเมตตาฟังอยู่หรือเปล่าคะตาโตโตตาโตโตให้หลวงแม่รู้ว่ากำลังตื่นและเบิกบานนะคะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลวงแม่อธิบายไตรสรณาคมมาหลายครั้งแต่ไม่ได้อธิบายประเด็นนี้ตั้งใจฟังให้ดี ไตรสรณาคมเนี่ย สำคัญกว่าศีลห้าหรือไม่ อะไรสำคัญกว่าไตรสรณาคมสำคัญกว่าหรือศีลห้าสำคัญกว่าจริงๆแล้วลูกขอศีลนะเราพูดว่าเราขอศีลนะคะ เอาขอศีลพระหน่อยแต่ในคำขอศีลพระเนี่ยลูกว่ามะยังพันเตติสรเนนะสหสหก็คือคำว่าสหายด้วยกันด้วยกันกับอะไร ปัญจศีลานิยาจามิด้วยกันกับศีลนะคะขอศีลห้า ถ้าลูกรับเฉพาะศีลห้า ลูกยังไม่ใช่พุทธนะ ลูกยังไม่ใช่พุทธนะเพราะศีลห้านี้มีทั้งในศาสนายิวมีทั้งในศาสนา อิสลามมีทั้งในศาสนาคริสต์นะคะการที่ลูกรับศีลห้าแล้วลูกจะเป็นพุทธก็ต่อเมื่อลูกรับ ไตรสรณาคม และในลักษณะนี้นะคะไตรสรณาคมจึงมาก่อนนะคะไตรสรณาคมจึงมาก่อนการรับศีลของลูกประเด็นนี้ไม่ได้เคยพูดมาก่อนนะคะหลวงพี่หลวงแม่ไม่เคยพูดประเด็นนี้มาก่อนนะคะขอให้ตรึกเอาไว้นะคะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญไม่ใช่ just รับศีลห้าทั่วๆไปแต่การรับศีลห้าของลูกนั้นมาด้วยกันกับมาพร้อมกันกับไตรสรณาคมไตรสรณาคมมาก่อนศีลห้านะคะประเด็นนี้สำคัญทีนี้เมื่อเรารับ ไตรสรณาคมเนี่ย เวลาที่อยู่เมืองนอกนะบางทีคนที่มา ไปเมืองนอกนี่เขาจะเน้นการนั่งสมาธินะคะคนที่จะมานั่งสมาธิเนี่ยการทำสมาธิเนี่ยถ้าลูกไม่มีศีลมาก่อนนะการทำสมาธิลำบากมากๆเลย เมืองนอกก็เลยไม่ให้ทั้งศีลและไม่ให้ทั้งไตรสรณาคมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นพุทธ นะคะตรงนี้คือข้อผิดพลาดตรงนี้คือข้อผิดพลาดเพราะว่าลูกจะปฏิบัติธรรมอย่างไรถ้าหากว่าศีลของลูกไม่บริสุทธิ์การที่ลูกพยายามที่จะทำสมาธินะคะก็ไม่บังเกิดผล เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาใหม่ย้อนกลับมาใหม่ว่าต้องไตรสรณาคมต้องรับศีลแล้วจึงจะ สมาธิศีลสมาธิปัญญามันไม่เคยพูดอย่างนี้นะว่าสมาธิทิ้งศีลไปแล้วก็ปัญญาองค์ปัญญาไม่เกิดสมาธิไม่แน่นสมาธิไม่แน่นปัญญาไม่เกิดถ้าปัญญาเกิดก็อาจจะไม่ใช่ ปัญญาที่เป็น สมาธิฐิที่เป็นสมาธิฐินะคะพอเราชัดเจนอย่างนี้โอ้เราก็เลยมาทำความเข้าใจว่า ไตรสรณาคมนี้สำคัญนะ เมื่อกี้นี้สังเกตไหมคะตอนที่บวชนะหลวงแม่ให้ไตรสรณาคม2ชุดสังเกตไหม สังเกตไหมคะว่าเราจะเริ่มต้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามินะคะอันนั้นคือแบบสันสกฤตนะคะส่วนแบบบาลีก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิตามแบบที่เราบวชมาจากศรีลังกานะคะอุปัชฌาย์จะให้ทั้งสองชุดเพราะว่ามีเหตุอย่างนี้มีเหตุว่า พระอันดับที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะพระที่บวชให้เราเนี่ย ฝั่งหนึ่งเนี่ยท่านอาจจะใช้ภาษาสันสกฤตอีกฝั่งหนึ่งท่านอาจจะใช้ภาษาบาลี อื่นๆพูดภาษาบาลีได้ไม่ว่าแต่ตรงไตรสรณาคมซึ่งถือว่าสำคัญที่สุดต้องพูดทั้งสองภาษาพูดให้ฝั่งพระอาจารย์ฝั่งที่ใช้ภาษาสันสกฤตพอใจพูดให้ฝั่งพระอาจารย์ที่ใช้บาลีพอใจจึงต้องพูดทั้งสันสกฤตและบาลีนี่ลูกที่บวชไปเมื่อกี้เข้าใจนะคะอธิบายได้ว่าทำไมเราต้องพูดถึงทั้งสองภาษา ทีนี้ อธิบายไตรสรณาคมนิดหนึ่ง ลูกๆที่อยู่ที่วัดมาแล้วนะคะเบื่อก็ไม่เป็นไรฟังซ้ำ ฟังซ้ำเพื่อว่า ลูกต้องพูดให้ได้นะ หลายลูกๆบางคนนะคะจะบอกว่าโอ้หลวงแม่พูดอย่างเงี้ยฟังซ้ำๆละไม่ต้องฟังก็ได้ ปรากฏว่ามีลูกอยู่คนหนึ่งที่คิดอย่างนี้นะคะเข้ามาอบรมกับหลวงแม่อบรมทีไรหลวงแม่ก็พูดถึงอริยสัจสี่อบรมทีไรทีไรหลวงแม่ก็พูดถึงอริยสัจสี่ครั้งที่8ค่ะเขามาอบรมถึงครั้งที่8เขาถึงได้ถึงบางอ้อว่าใช่นะที่เขายังฟังต่อไปที่เขายังต้องฟังต่อไปนะเพราะเขาเองยังไม่สามารถที่จะไปถ่ายทอดได้การเรียนรู้ของเราที่วัดนี้นะคะที่วัดอื่นหลวงแม่ไม่พูดนะเราไม่มีสิทธิ์จะไปพูดถึงวัดอื่นการเรียนรู้ที่วัดนี้จึงเป็นการเรียนรู้เพื่อให้แม่นเพื่อให้แน่นเพื่อให้ลูกสืบทอดได้ นะคะ just ฟังแล้วเข้าใจที่ตัวเราเอง ไม่สามารถสืบทอดพระศาสนาได้การสืบทอดพระศาสนาได้ลูกต้องแม่นต้องแม่นยำต้องแม่นยำนะคะเพื่อที่ว่าลูกจะได้ถ่ายทอดจึงเริ่มต้นบทเรียนแรกสุจิปุลิ สุอะไร สุตะฟัง จิอะไรจิตตะนำน้อมนำมาคิดนะคะปุอะไรปุจฉาปุจฉาก็คือการถามถ้าไม่เข้าใจ ถามทำไมไม่เข้าใจล่ะมันคิดตามมันคิดต่อมันคิดแย้งได้ไหมต้องคิดได้นะคิดตาม คิดตามนี่ก็คือ เข้าใจละเหมือนกับความรู้องค์ความรู้เดิมที่เรามีนะคะเราคิดตามได้คิดต่อได้คิดต่อยอดได้คิดแย้งเอ๊ะเราคิดแย้งก็เพราะว่าไม่เหมือนกับข้อมูลเดิมที่เรามีเอ๊ะทำไมหลวงแม่ทำอย่างนี้นะเอ๊ะทำไมหลวงแม่ต้องอธิบายเรื่องนี้นะเอ๊ะทำไมหลวงแม่ไม่ทำอย่างนั้นนะถามปุจฉาถามเมื่อถามแล้วมันจะเกิดองค์ความรู้ที่สมบูรณ์ขึ้นเมื่อเกิดองค์ความรู้ที่สมบูรณ์ขึ้นเราจะ คีย์ข้อมูล save ข้อมูลนะคะถ้าหากว่าองค์ความรู้ของเรา กอบซิกอบซ่ากึ่งกึ่งนะคะใช่ไม่ใช่เราไม่ save ข้อมูล ถ้าเป็นองค์ความรู้ที่มันขัดแย้งกับองค์ความรู้เดิมที่ลูกมีมานะคะสิ่งที่ลูกจะทำกับสมองของลูกก็คือลูกไม่กด key save พอไม่กด key save เนี่ยนะคะมันก็ยังเป็นองค์ความรู้ที่เบลอๆที่เบลอๆนะคะเบลอๆยังรับไม่ได้พอรับไม่ได้ต่อไม่ได้ ลูกจะต่อยอดองค์ความรู้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้มั่นใจว่าองค์ความรู้ที่ลูกได้รับไปชัดเจนกด save ผนึกความจำนะคะเพื่อที่จะเอาไปถ่ายทอดได้ทีนี้ลูกจะ Copy กี่หนล่ะกด Copy Paste Copy Paste ไปได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ เช่นนี้จึงจะเรียกว่า ลูกกำลังจะเป็นหน่อเนื้อที่จะสืบพระศาสนาสุจิปุแล้วใช่ไหมลิคืออะไรลิคือลิขิตสมัยโบราณต้องจดนะคะสมัยนี้ลูกมีคีย์ข้อมูลนะคะคีย์ข้อมูลเข้าไปในเครื่องของลูกนะคะขั้นตอนนี้ต้องมีถ้าหากว่าการเรียนรู้ใดๆไม่มีขั้นตอนอย่างนี้นะคะ การนำธรรมะไปต่อยอดไปสืบทอดจะเป็นไปได้ลำบากนะคะลำบาก